มือนกลับมาได้เจอสื่อมวลชนอีกรอบในในเกือบปีแล้วไหมคะ
ในรอบหลายปีในรอบเป็นปีเกือบปีนะพี่ชา
ครั้งสุดท้ายนี้พี่ชาว่าน่าจะเป็นช่วงคอนเสิร์ตตอนที่เล่น สิบเอ็ด คนน่ะ
เออ
เอ่อที่เป็นคอนเสิร์ตพี่ดี้กับพี่บอยโกศิยพงษ์
บ่อย
อ๋ออ๋อที่แถลงข่าว
มั้ง ใช่แล้วก็หลังจากนั้นมาพอมาสักพอปลายปีก็ก็ก็เริ่มพี่ชาก็เริ่มคุยเรื่องละครนี้แล้วค่ะแล้วก็
อ่าฮะ
ก็ก็ถือว่าโชคดีนะเพราะว่าพี่ชาถ่ายไปประมาณจนถึงเดือนมีนาคมแล้วอะค่ะปลายแล้วถึงได้เกิดเหตุการณ์โควิดขึ้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็พอเกิดเหตุการณ์ก็หยุดไป แต่ว่าคราวนี้มันก็ ก็ก็ช่วงนั้นเราคงรู้คล้ายๆกันนะคะก็พอกลับมาถ่ายทำก็คราวนี้ก็ จากตอนแรกยังมีเล่นๆกันบ้างอะไรยังกว่าจะเปลี่ยนเสื้อตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะหลังๆนี่ตัวถลอกอะเพราะว่าคือเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเนี่ยฮะเราก็ต้องแบบทำให้ดีที่สุดแล้วก็
อา
ก็ก็คือทุกอย่างก็ผ่านมาได้ดีแล้วก็พี่ชาก็ เอ่อถ้าถามว่า รู้สึกยังไงพี่ชาก็เรียกว่าในเรื่องของ comedy อะไรพี่ชาก็ไม่ค่อยห่วงอะไรมากเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเล่นกับพี่วิลลี่เนี่ย มันก็ไม่ต้องคิดมากอยู่แล้วเราเห็นหน้าก็ขำแล้วอะแต่ว่าส่วนเรื่องของการเล่นเป็นผู้ชายแล้วก็การ action กับผู้ชายเนี่ยมากกว่าเพราะว่า พี่ชาก็ สรีระเราบางทีผู้หญิงเนาะแต่เราก็จะต้องพยายามทำให้มันแข็งแรงที่สุดนะคะแล้วก็
มันหนักกว่า มันเหนื่อยกว่าเดิมไหมพี่ ต้องเล่นเป็น ให้แรงขึ้นเยอะ
มันมันมัน พี่ชาว่ามันเหมือนกับว่าเราเราเราเล่นเราเล่นเราต้องเล่นจริงจังอะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่า
นี่กำลังจะถามเลยเออ กำลังจะถาม
เราเล่นแล้วเราอ้อแออ้อแอไปเนี่ยมันจะกลายเป็นมันจะดูมันจะดูไม่จริงจังอะพี่ชาก็เลยรู้สึกว่ามันเหนื่อยอยู่เพราะว่าในระหว่างที่จริงจังมันก็ comedy อยู่ด้วย
อืม
เพราะว่าเล่นกับพี่วิลลี่ก็มันก็ comedy แต่ว่าเราเราจริงจังอะเพราะว่าถ้าเราไม่จริงจังเราก็ดูไม่เป็นผู้ชายคือมันต้องมันต้องเป็นผู้ชายตั้งแต่ inner อะค่ะแล้วก็ การจะแต่เผอิญว่าตอนเด็กๆตั้งแต่ที่เล่นมาเล่นหนังบู๊มาอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันก็เลยเรียกว่าการเตะการต่อยหรือว่าการทำอะไรมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้ใช่เรื่องยากมากแต่เพียงแต่ว่ามันจะมีนิดนึงก็ตรงที่ว่า เอ่อวิธีการที่เขาเตะต่อยหรืออะไรสมัยเนี้ยเขาก็จะมีท่าทางอะไรที่มันแปลกใหม่ขึ้นมาซึ่งเราก็จะต้องแบบบางทีก็ต้องฝึกนิดนึงแบบเอ้ยลูกนี้ไม่เคยเจอแบบอ่ะไหนยังไงนะไหนขอขอหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีมีบ้าง
อ่า พี่ชากลับมาในรอบกี่ปีนี่กับละครเรื่องนี้พี่ชาหลายปีแล้วนะตั้งแต่ไม่ได้รับละครมาเลย
พี่ชาเป็นคนทำงานหลายแบบอ่ะ เออกำลังมานั่งคิดเหมือนกันว่าทำไมเราไม่รับละคร พี่เล่นทั้งคอนเสิร์ตด้วยไปเล่นออกรายการด้วยแล้วก็แต่จริงๆก็ก็เพิ่งเล่นไปไปสองปีที่แล้วก็เล่นเรื่องภาพลวงตาไปที่เล่นเล่นคู่กับปีเตอร์นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมาพี่ชาก็รู้สึกว่า พอทัวร์คอนเสิร์ตพอเปิดทัวร์คอนเสิร์ตปุ๊บตอนนั้นยังไม่มีโควิดไงคะก็ทัวร์แบบว่าโอ้โห ขึ้น ขึ้นเหนือลงใต้ออกออกต่างประเทศอะไรแบบคือไปเยอะมากอ่ะแล้วพอ พอกลับมาพี่ถึงบอกว่าพี่โชคดีพี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยปีนี้อยากเล่นละครละ
อ่า
พอมาเล่นละครปุ๊บอ้าวโควิดพอดีเลยก็เลยคือคือก็เลยยังถือว่ายังได้ทำงานเพราะถ้าเล่นถ้าเล่นคอนเสิร์ตอุ๊ยขอโทษนะคะ
คอนเสิร์ตต้องหยุดไปเลยใช่ไหมช่วงนั้น
ใช่ถ้าเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยคงจะต้องหยุดไปเลยเพราะว่าเข้าใกล้กันคงจะลำบากมาก
จริงที่ผ่านมาละครมีคนติดต่อมาเยอะไหม
มีค่ะแต่บางทีพี่ชาก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับ character คือไม่ใช่ค่อยไม่ค่อยเข้ากับ character เออจะพูดว่างั้นมันก็ไม่ได้เพราะว่า เวลาเราเป็นนักแสดงเนี่ยเราเราต้องไปเป็น character เขาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพี่ชาจะรู้สึกว่าเออ character ตัวเนี้ยมัน มันดูจากใจเราอะแล้วเรารู้สึกว่าเรายังรู้สึกไม่อินเท่าไหร่ใช่ค่ะก็ก็เลยรู้สึกว่า อืมยังไม่ยังไม่พร้อมที่จะเล่นตอนนี้แล้วบางครั้งก็ติดต่อมาในเวลาที่ทัวร์พี่ชากำลังทัวร์คอนเสิร์ตซึ่งพี่ชาไม่สามารถที่จะแบบโอ้โหเจ็ดวันเพราะว่า บางครั้งเราต้องมีเวลาให้ตัวเราเองบ้างค่ะเพราะว่า พี่ชาอยากจะบอกทุกคนเลยนะว่าการทำงานทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ มันไม่ใช่ว่าเราทำงานหาเงินเพื่อมาสรุปแล้วมารักษาสุขภาพ เราต้องทำงานในจังหวะหนึ่งปริมาณหนึ่งแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยเพราะว่ายิ่งพี่ชาทำงานอยู่หน้ากล้องเนี่ย เรื่องความสวยเรื่องความ อะไรต่อมีอะไรเนี่ยโอ้โหพี่ชาก็ต้องดูแลด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเป็นผู้ผู้หญิงเนี่ยมันมัน double อะ แค่แต่งตัวไปเล่นคอนเสิร์ตก็ยากกว่าผู้ชายแล้วอะค่ะ
ใช่
ใช่ เยอะไปหมด พี่บางทีพี่ก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันอยากใส่ผ้าใบกางเกงยีนขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ตมากเลยแบบใส่หมวกแก๊ปไปด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เรียกว่าเป็นผู้หญิงมันเยอะอะค่ะมันรายละเอียด
แต่แต่พี่ชาดูห้าวขึ้นเยอะเลยพอมาเล่นเรื่องนี้แบบ
อ๋อไม่หรอกนี่พี่ก็ต้องแต่งตัวให้มันเข้าหรือชื่อเรื่องหน่อยดิ
มีติดมีติดไหมพี่แบบว่า
อ๋อไม่ไม่หรอกค่ะคือคือ character พี่ชาพี่ชาก็ไม่ใช่สาวหวานอยู่แล้วค่ะคือโดยจริงๆพี่ชาก็จะเป็นคนประมาณอย่างนี้แต่ว่า
นาน
จริงๆเวลาเล่น
ประมาณอย่างนี้
เวลาเล่นนี้แต่ว่า
นาน
จริงๆเวลาเล่นเวลาเล่นละครสิต้องยากกว่าอีกเพราะว่ามันต้อง ขนาดว่าดูแมนแวนนี้ก็ยังต้องบิ้วขึ้นอีกอ่ะต้องเวลาเราเดินพี่ชาก็จะไม่เดินห่อไหล่หรืออะไรเงี้ยคือต้องต้อง ต้องมีสติรู้ตัวตลอดเวลาว่าเรากำลังเป็นพี่วิลลี่นะ แล้วเขาเป็นเขาเป็นมาเฟีย เป็นเขาชื่อพยัคฆ์ด้วยใช่ไหมแบบเราก็ต้องแบบเตือนตัวเองตลอดเวลาบางทีก็มีเหนื่อยๆก็เดินเอ้ยไม่ได้อะไรเงี้ยต้องแบบ เราต้องอ่าเราต้องคิดว่าแบบถ้าเป็นผู้ชายเขาจะยังไงแล้วก็บางครั้งก็พี่วิลลี่เขาก็น่ารัก
เดินกลับมา
บางทีเขาก็จะเดินมาบอกเฮ้ยช่า ทะลึ่งได้มากกว่านั้นอีกชอบบอกพี่พี่เป็นผู้ชายพี่ก็ทะลึ่งได้อันนั้นแหละใส่ไปเลยอะไรเงี้ยคือคือตรงนี้มันก็จะเป็นมุกหนึ่งที่แบบว่าก็ต้องขอบคุณพี่วิลลี่ที่เขา บางทีเขาก็ช่วยสอนเราในมุมที่บางทีเราก็ไม่ค่อยกล้าเนาะ มันรู้สึกว่าจะกระเดียมานิดนึงอะ
พี่ชาเราตกมุกกันทันไหมครับเพราะพี่วิลลี่เขาก็เป็นตัว
ไม่ใช่แต่
ทาน
ฮาอะไรอย่างเงี้ย
ทานทานเพราะว่าพี่ชากับพี่วิลลี่เล่นกันมาสามเรื่องแล้วเพียงแต่ว่าแล้วก็หนังบู๊ทั้งนั้นเลยนะส่วนใหญ่ก็ตอนที่เล่นสมัยก่อนนั้นก็โอ้โหบู๊บู๊หนักกว่านี้ค่ะ ก็ ทันแต่ว่าถ้าจะไม่มีไม่ทันก็คือบางทีแกชอบแบบไม่ได้เตรียมตัว
เป็นสด
เออมาเล่นมุกสดในตอนที่กำลังแสดงเงี้ยบางทีเราก็แบบจะหลุดแต่มันหลุดไม่ได้เพราะบางอย่างมันยาก คนเขาก็แบบตั้งตั้งตั้งสลิงอยู่ข้างบนอะไรเงี้ยคือถ้าเราหลุดบ่อยๆเขาก็เหนื่อย
ประเด็น
ก็บางทีก็ต้องกัดฟันแบบว่า แล้วบางทีก็ไปตีข้างนอก นอกฉากแบบเล่นอย่างนี้อีกแล้วเหรออะไรเงี้ยต้องคอยระวังอะบางทีอะพี่วิลลี่อะเพราะเขาจะมีมุกซึ่งบางทีทำให้เราแบบ เราเราจะหลุดอะแต่ว่าเราก็ต้องแบบหลุดไม่ได้เพราะบางอย่าง บางอย่างไม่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 รอคอยให้เราใช่ เพราะว่ามันมันเริ่มกันใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
พี่ชาแต่ว่าก่อนหน้านี้แบบเซ็กซี่ทะเลเดือดเหมือนกันนะคะ
เออหุ่นเหินปังยังเหมือนเดิมเลยพี่ช่า
จริงๆอะพี่ชาตอนนี้ต้องหาว่าตัวเองยังไม่ได้ทำอะไรบ้างมากกว่านะเนี่ยคือทำมาหมดแล้วจริงๆจนแบบ เดี๋ยวนี้ก็คือแบบ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว เพราะว่ามันก็ทำไปจนทุกทรงแล้ว
เออ
แต่งตัวก็จะไม่รู้จะทำอะไรแล้วแบบมันก็แต่งไปซะทุกอย่างแล้วเหลือคือจริงๆอะพี่ชาว่าไอการดำรงอยู่อะค่ะ การดำรงอยู่ในเส้นในสิ่งที่เราต้องทำเนี่ย ตรงเนี้ยมันยากกว่า เพราะว่าเอ่อการทำงานอย่างของพี่ชาเนี่ยมันเป็นเรื่องของพี่ชาทำมานานมากอะนะคะ แล้วก็ยังอยู่ได้ถึงตรงเนี้ยพี่ชาก็ต้องพูดจริงๆว่าพี่ชาก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อนักแสดงทุกท่านหรือว่าไม่ว่าจะเป็นนักข่าวหรือว่าไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั้งหลายนะแฟนๆทั้งหลาย เพราะว่ามันเป็นเวลาที่ยาวนานมากพอสมควรแล้วอะนะคะ ที่พี่ชาแบบ แต่พี่ชาเองก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะพี่ชาก็ก็ดูแลสุดสุดขีดเท่าที่ทำได้อะ
กับเซตล่าสุดอะค่ะที่ถ่ายแบบที่เมื่อช่วงเดือนกุมเอ้ยกรกฎาที่ผ่านมาหลายคนบอกว่าแต่ละท่านี่คือเลียนแบบแม่ชาไม่ได้เลยจริงๆที่เดือนกรกฎาที่ผ่าน
อันไหนก็ไม่รู้อะ
ถ้าถ้าโพสแต่ละโพสอ่ะเออ
เยอะมาก เออ มัน มันถ่ายจนเดี๋ยวนี้มันมันบางทีบางคนมาถามพี่ชาจำได้เลยไหมเรื่อง
อ๋อ
บางทีเดี๋ยวนี้ก็จำไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า คือพี่ชาคิดว่ามีเป็นมากกว่าห้าหมื่นแล้วอะค่ะห้าหกหมื่นภาพแล้วมั้ง เพราะว่าตัวเองบางทียังแบบ ฮะ นี่ฉันเหรอ คือมันมันเมื่อก่อนยังมีเก็บนะ ตอนเราเด็กๆอะเนาะแบบ
คนก็ยังคิดอยู่ว่ายังไงแม่ก็คือแม่ไม่มีใครสามารถชนะได้เลย
คือ เดี๋ยวนี้แบบบางทีเราเราเหมือนกับว่าเราทำงานเสร็จแล้วเราอยู่อยู่กับกับเฉพาะตรงนั้นนะคะแล้วพอเสร็จแล้วก็ ไม่คิดอะไรละ เพราะว่ามัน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 เยอะจนเกินที่เราจะเก็บ memory นี้แล้วอะค่ะ เราก็ทำให้ดีที่สุดในแต่ละแต่ละแต่ละสิ่งแต่ละ part แต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แล้วก็ปล่อยผ่าน พอบางทีบางคนมาถามจำได้ไหม เราบางทีเราก็อยากจะจำอะแต่ memory ก็ไม่ไหวจะจำแล้วเหมือนกัน มันก็สามสิบกว่าปีแล้วนะวงการเนี้ย
แบบนี้เป็น
เจอคนพี่ว่าพี่เจอคนเกินยี่สิบล้านอะในเมืองไทยอะ
แบบนี้เรียกว่าเป็นเจ้าแม่ได้ไหมคะเพราะว่าเราขึ้นปกนิตยสารแต่ละเล่มนี่ก็คือ
พี่ว่าไอ้เรื่องคำว่าแม่อะไรเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ทุกคนก็เป็นอะทั้งนั้นอะตอนเนี้ยแต่ว่าพี่เชื่อว่ามันอยู่ที่เรื่องเรื่องเอ่อเรื่องความชอบ เรื่องรสนิยม ของแต่ละคนมากกว่า บางคนก็อาจจะชอบแนวหวานหน่อยเปรี้ยวปาดหน่อยหรืออะไรแต่บางคนก็อาจจะชอบแนวอย่างของพี่ชาอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ อันนี้มันก็เรื่องแล้วแต่ของเอ่อรสนิยมของแฟนๆหรือว่า แต่ละคนนะคะแต่ว่าถ้าถามพี่ชาเนี่ยพี่ชาจะบอกว่าพี่ชาตอนนี้คิดว่ายังไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าทำมาก็หมดแล้วจริงๆเหลือแค่ว่ารักษาคุณภาพไว้ให้ได้ตลอดแล้วกัน ค่ะ
อย่างชุดว่ายน้ำเลือกเองไหมคะพี่ชาจะแต่ละเซตอะไรอย่างเงี้ย
ก็บางทีก็มีเลือกเองบางทีก็เลือกไม่ได้ก็มีเหมือนกัน ก็มีแบบบางคนเขาก็แบบว่าใส่หน้าอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็อ่ะมาขนาดนี้ละ ไม่รู้จะไม่รู้จะไม่ใส่ยังไงก็อ่ะอันไหนก็ได้
แสดงว่าพี่ชาจัดเต็มทุกครั้งเวลาการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำ
พี่ชาเป็นคนมีนิสัยอย่างนึงที่เวลาไม่รู้จะไม่ใส่ยังไงก็อ่ะอันไหนก็ได้
แสดงว่าพี่ชาจัดเต็มทุกครั้งเวลาการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำ
พี่ชาเป็นคนมีนิสัยอย่างหนึ่งที่เวลาทำอะไรบางทีพี่ชาจะทำแบบเต็มที่อะค่ะซึ่งบางครั้งก็ บอกตรงว่ามันก็อันตรายกับตัวเองเหมือนกันนะเพราะว่าวันที่เล่นกองถ่ายวันสุดท้ายโอ้โหเป็นวันที่แบบว่าคือคือเล่นเล่นเรื่องเล่นเรื่องนี้ปลอดภัยมาตลอดเลยนะคะแต่ว่าวันนั้นอาจจะเป็นวันที่พี่ชาเล่นบู๊มาตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามโมงอะค่ะเล่นจนถึงเกือบตีสาม คือไม่หยุดเลยเพราะว่าวันนั้นแบบปิดกล้องแล้วไหมคะปรากฏว่าซีสุดท้ายเนี่ยอุตส่าห์แบบเดินเข้าไปเหยียบแบบว่า เหยียบเต็มเต็มอะน้องนึกออกมาทะลุแบบฟุบพี่ก็แบบอ๋ออะไรเนี่ย
ระเบิดเหรอ
ไม่ไม่ไม่ตะปู
เออ
ตะปูตั้งอยู่ แล้วพี่ก็เหยียบเข้าไปแบบเหมือนคนเดินนะแบบเราไม่เราก็เราก็ลงเต็มไง โอ้โหพี่ก็อือหือแต่ว่าตั้งแต่เล่นมาก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะจนกระทั่งวันนั้นทุกคนก็เลยแบบพอเสร็จตีสี่นะคะก็แบบ เออทุกคนว่าพี่ชาไปฉีดยาบาดทะยักเถอะตอนแรกว่าจะไม่ไปฉีดแต่ว่าทุกคนก็บอกพี่มันมันมันเอาเรื่องนะมันอย่าอย่าอย่าประมาท ก็เลยไปไปโรงพยาบาลก็ไปฉีดบาดทะยัก
แล้วคือใจเสียเลยไหมคะ
ก็นิดหน่อยเพราะตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันยังไงเพราะว่าคือแบบ
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันมันตอนนั้นมันมันเวลามันอยู่ในงานอ่ะบางทีมันจะแอบมันจะมีแบบเล่นต่อไงมันยังไม่เสร็จอ่ะ
เอาให้จบ
ใช่แต่ว่าทีมงานเขาก็น่ารักค่ะเขาก็มาเช็ดยาดูแลพันผ้าอะไรให้เสร็จแล้วก็เล่นต่อ พอจบแล้วก็ไปโรงพยาบาลฉีดยา <laughs> ก็เลยแบบ
พี่ชา
ก็เลยแบบขำๆหน่อยว่าแบบโอ้โอเคปิดรับรับปิดกล้องพอดี
ขอขออนุญาตถามถึงน้องกายหน่อยพี่ชาเป็นไงฮะกับน้อง
ค่ะ
คือแบบ
กายช่วงนี้
ไม่รับงานในวงการบันเทิงแล้วเหรอครับน้อง
คือกายเขาก็มีงานส่วนตัวของเขาอะนะคะแล้วก็ ตอนนี้พี่ชาว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอะค่ะเพราะว่าเขาก็มีละครติดต่อเขาเหมือนกันแต่ว่า มันด้วยโควิดแล้วก็ด้วยสถานการณ์ต่างๆอะนะคะอันนี้พี่ชาก็คิดว่าเข้าใจเหมือนอย่างละครพี่ชาจริงๆก็เสร็จตั้งนานแล้วแต่ว่าก็ด้วยคิวด้วยเรื่องอะไรต่างๆมันก็ต้องพี่ชาว่าทุกคนเจอกันหมดนะคะแบบมันเป็นผลกระทบนิดนึงอะค่ะก็เดี๋ยวอาจจะรอดูว่าปีหน้าอะไรจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
แต่ใจน้องก็ยังอยากทำงานในวงการบันเทิงอยู่ใช่ไหมพี่ชา
ใช่ค่ะก็ยังทำงานอยู่แต่คราวนี้กายเขาก็มีเรื่องส่วนตัวของเขามีงานของเขาด้วยเขาก็เลยเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้ว่างสักทีเดียวนะคะ แล้วก็พี่ชาคิดว่าถ้าปีนี้อาจจะไม่น่าจะทันน่าจะเป็นปีหน้าค่ะก็ลอง
แต่หล่อขึ้นนะคะเท่าที่ดู
พี่ชาว่าไงคะหล่อ
เขาก็เป็นลมๆอ่ะหมายถึงว่าอารมณ์เขาแบบบางวันเขาอยากแต่งหล่อก็หล่อบางวันเขาอยากเซอร์ก็เซอร์ซะจนแบบว่า
อ่า
คือเข้าใจอะค่ะเขาเป็นเด็กผู้ชายอะ
อืม
บางทีเขาก็จะไม่ไม่ได้แบบว่าจุกจิกอย่างผู้หญิงเนาะบางทีเขาก็แบบ สบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นสไตล์เขา
มีอะไรก็มาคุยกับแม่ตลอดไหมครับพี่ช่า
เอ่อช่วงนี้มักจะไม่ค่อยอะนะคะยกเว้นว่าถ้าจะเป็นเรื่องที่ต้องเอ่อมีการตัดสินใจอะไรจริงๆแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเขาอะตอนนี้เขาก็จะไม่มานั่งคุยอะไรที่มัน เขาเรียกว่าอะไรเขาโตแล้วอะ
อ่าไม่เรื่องจุกจิกไม่คุยแล้วอ่า
ใช่ใช่ เอ่อยกเว้นว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่มันมีอะไรที่
ครับ
สำคัญต้องคุยก็คุยค่ะ
มีมีแฟนหรือยังครับพี่กวนถามน้องน้องกัน
โอ้ไม่มีพี่ว่าต้องตกใจนะ
เออ
เอ๊ะลูกพี่ผิดปกติอะไร
หล่อเนาะเออ
มีมีแต่ว่าเขาก็จะชอบหรือจะไม่ชอบยังไงพี่ช่าคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขา
ค่ะ
ถึงแม้ว่าพี่จะเป็นแม่นะคะแต่ว่า พี่ช่าก็คิดว่าเอ่อ มันก็ไม่ใช่หน้าที่ที่พี่จะต้องไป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 ยุ่งกับเขาซะทุกเรื่องเพราะว่าวันหนึ่งเราต่างคนต่างก็ต้องมีเส้นชีวิตของเราเหมือนอย่างพี่ช่ามีแฟน ก็กายเขาก็ respect กายไม่มีแฟนเราก็ respect ยกเว้นว่าถ้าเกิดมันแบบถึงจุดที่มันแบบว่าเอ้ยมัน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 ไม่ไหวจริงๆหรืออะไรนั้นค่อยว่ากันแต่ตอนนี้มันก็ไม่ได้มีอะไร
อย่างอย่าง อย่างเราห่วงลูกชายไหมคะ?
ห่วงพี่ช่าก็เคยบอกตลอดเวลาว่าห่วงแต่ว่าไม่ห่วงนะคือว่าเวลาที่เขาไปทำอะไรถ้าบางทีห่วงมากไปพี่ช่าว่าก็ไม่ดีเพราะว่าเขาโตแล้วบางทีแต่ว่าไอ้ห่วงอะเราก็ห่วงว่าเขาจะจัดการยังไงแล้วเขาจะไปเจออะไรบ้างหรือว่าอะไรเงี้ยมันพี่ช่าว่ามนุษย์แม่เป็นทุกคน ไปถามคุณแม่ทุกคนเนี่ย
เออเออมันแม่นะ
ถูกป่ะมันทุกคนห่วงลูกแต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ห่วงแบบว่าใครอย่ามายุ่งนะหรืออะไรมันไม่ใช่มันเป็นลักษณะว่า เออเราเป็นห่วงว่าทำไมแบบเอ้ยมันดึกแล้วเนาะเป็นอะไรหรือเปล่าขับรถเป็นยังไงเจอเจออะไรไหมหรืออะไรเงี้ยเราก็ ธรรมดาของคุณแม่อะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับพี่ชา
แจ็กกี้เดี๋ยวก่อน